ตัวโตครับ
กลับสวัสดีค่ะช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ
แต่ว่าโลโก้ที่เขากับจอ จอไป อันนี้คือน้อยสุดเลย
อันนี้หน่อยสุด
ครับ
นี่ สวมแบบไม่งั้นเขาจะเอาใส่หัว
อันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นจมูกที่ยื่นออกมาตรงนี้เวลามันเดินอ่ะมันก็จะรับอย่างงี้ไป
อืมมันก็จะกระตุกก็จะหัก
อ่ามันจะกระตุกมันไม่ต้องไปล็อกมันไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปนี่ไงเนี่ย
อย่างนี้แหละเออ
มีแบบนี้
ก็แบบนี้แหละที่ต้องการอ่ะ
แล้วก็ ไอ้เนี่ยเป็นไซส์ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ หรือจะใหญ่ไปเพื่อป่ะล่ะเพื่อ มันพอดีว่าจะบริการว่า
อ่าง่วน้อยสองเดือนไหม
หัวหัว ผมบ่เห็นงัวน้ำผมไปเมืองบ่ออกหรอก
บ่
พี่กับพิจารณาเอา
เดี๋ยวสิเอาเส้นใหญ่ไปเพื่อ
อันอันนี้น้อยสุดบ่
แมนน้อยคือของผมอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ใหญ่
แมน
เซ็นเท่าไหร่
ขึ้นมากลางกลาง
อันนี้ใหญ่ขึ้นไปอีก
เซ็นจักบาท
กลางนะ ตัวนี้เส้นละ
นี่
ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าบาทแล้ว
อันนี้ร้อย
ตัวนี้ร้อยเดียวตัวตัวตัวพี่ถือ
เอาไปเพื่อก็ได้ทั้งทั้งหน่อยทั้งใหญ่อ่ะน่ะ
เออ งั้นเอาอันนี้เส้นหนึ่งก็ได้ครับ
นี่อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมัน
อ๋อ
เอองั้นเอาเอาสองเส้นโหลดครับ
นะครับ อ่าโอเคนี่ผมใช้ประมาณ
ครับ
มีแต่สีแดงเอาสีสีเขียวบ่มีเลย
นึกออกเลยเนาะ
บอก
กะส่วนมากแดงขายดีนะครับลงแต่แดงหลาย
เคยแดง เอาแล้วครับยังละเส้น
อัน มีอันนั้นนะบ่บัดนี้ถุง ถุงกระสอบเหนียวเหนียวอ่ะแบบนี้ที่เสียไปปลูกแตงอ่ะ
กับนี่แต่แท็กซี่ได้เหรอนี่มันเป็นถุงพ่อปลูก
โอ้บ่มี
ไอ้ไอ้ถุงถุง
ครับ
บ่
ใหญ่ๆเลยที่เป็นกระสอบไหม
บ่
บ่มีครับที่เหลือเป็นถุงงัดยางแล้วครับงัดก้อนยางครับ
บ่
โอ้บ่ได้
โอ้
มันเป็นยาก
นี่นะบาท
จะไปปลูกแตงแคนตาลูป
ทั้งหมดสามร้อยสามสิบ
แคนตาลูปแตงโมแตงไทย
ใส่ไง
นี่
ใส่ไงนี่ละ
ตักกุ้งกุ้งฝอยนี่ก็ช่าง
มันยังไง
อันนั้นที่ที่สุดก็มูเลยมั้ง อันนี้มันน้อยโพดบ่
มันมีสามไส้มีเล็กอันนี้กลาง
เออ
ที่ของจำที่มันอันใหญ่
เออ พะแยงเขียว ต้องเอาผ้ารางเขียวแบบนี้เนาะไปทำ เอ่อคอกกันยุง ไปทำคอกกันยุงให้กับ นำโชคนะคะ ต้องใช้ผ้าเขียวแบบนี้ แต่แรกๆก็เปิดพัดลมแล้วก็จุดยากันยุงเอาก่อนนะคะ เพราะว่าจะให้ไปอยู่ที่โรงรถ กับถุงทองนะคะ เสร็จแล้ว บ่ได้กินข้าว
อืม
หนูวิ่งเอกสารกับหัวน้อย
กว่าจะทำเรื่องเสร็จกว่าจะอะไร เพิ่งได้กิน
หลายขั้นตอนคงจะได้กิน
อืม ไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเสร็จ เมื่อกี้ก็
ซื้อนม หรือเชือกของน้อง
ซื้อที่ตักกุ้ง
อืม
ซื้อเชือกคล้องคอให้น้อง แล้วก็ซื้อนม แล้วก็ซื้อขวดนม
ขวดนม
อ่า ยังเหลือผ้าอีกนะ
อืม
ผ้ามีแล้วเหรอผ้า
มีเยอะ
อ๋อ มีเยอะอยู่เนาะ ว่าเตรียมผ้าไปอาบน้ำให้น้อง แชมพูก็เอาแชมพูถุงทองนั่นแหละค่ะ เอฟ
อืม
ซี อาบ <laughs> เอาแชมพูถุงทองนะคะ
นั่นแหละ
ไว้อาบน้ำนะคะ ให้นำโชคนะคะ อาบน้ำทำความสะอาดเช็ดให้เขาแล้วก็เอาแป้งฝุ่นโรยเนาะเพราะยุงมันมันยุงมันไม่ชอบแป้ง
อืม ยุง
แป้งฝุ่นโรยอ่าพอ ยุงมันได้กลิ่นแป้งมันก็จะไม่ค่อยกวนเท่าไหร่
เพราะอากาศร้อนมาก
อืม กลางคืนก็เปิดพัดลมไล่ยุง
อืม ยังใช้ไฟไล่แมงด้วย
เปิดไฟไล่แมงให้ด้วย เปิดพัดลมไล่ยุงให้ด้วย แล้วก็จุดยากันยุงให้ด้วย
อืม
เอาจะคืนนี้จะเอาน้องไปก็คือช่วงเนี้ย ช่วงที่ยังไม่มีคอกยังไม่ทำคอกให้น้องเนี่ย เราจะเอาน้องไปอยู่กับถุงทองกับออมเงินก่อน ก็คือเอาไปนอนที่โรงรถ
ใช่ เอาลงรถเลย
โรงจอดรถ อ่า กลางวันเราจะเอามานอนใต้ต้นไม้ กลางคืนเราจะไปนอนที่โรงจอดรถ
ใช่
อืม จนกว่าโน่นแหละ เราจะมี อ่า มีเหล็กมีอะไรมาทำคอกให้น้องไผ่หญ้าอะไรเสร็จเนาะ
ใช่ ถ้าพายานจะไม่ร้อนถ้าไม่เป็นชิดมันจะร้อน
ค่ะ เดือนไอ
ร้อนมาก
คุณเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย เดือนหน้าพุ่นละเนาะ
ก็
เดือนหน้าถึงจะได้ทำนะคะ
ถ้าทำคอก ใช่
เดือน เดือนนี้ก็น้องมนก็ยัง ยังไม่สะดวกทำนะคะ
ใช่
มันจะเป็นเดือนหน้านั่นแหละ ถึงจะสะดวกทำ
ว่าจะเอารถจอดไว้ข้างนอกก่อน
ค่ะ
จอดไว้ข้างนอกแล้วเอาน้องไว้ที่โรงรถตอนกลางคืน
ทำคอกให้น้องก็จะมุงไผ่หญ้าก่อนก็ได้ ยังไม่ได้มุงเมทัลชีทมุงไผ่หญ้า
อ่า
ตั้งสี่เสามุงไผ่หญ้า แล้วก็ เอาทราย ยกพื้นสูงด้วยทราย ทราย ทรายถม
ใช่
เราจะ เราจะ เราจะทำกรอบก่อน เราจะทำกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาทรายถมไปใส่ให้มันเต็ม ก็คือให้พื้นทรายอ่ะมันสูงเหนือกว่าพื้นดิน เพราะว่าข้างล่างพื้นดินน้ำมันจะซึมและขังเนาะ
อืมใช่
อ่า เราก็เลยจะเอาทรายถมไปถมให้พื้นมันสูง ให้น้องนอนที่ทราย
งานปั้น สวยงามมากเลย
โอ้ งามมากเลย
งานปั้น
งานปั้นนะคะ เราจะเอาทรายทำเป็นชั้นสูงๆแล้วก็ให้น้องนอนบนทรายเอาฟางไป โรยนิดหน่อยให้น้องนอนบนทรายบนฟาง
ใช่
อ่าแล้วรอบๆคอกเนี่ยเราจะปลูกหญ้าหวาน เราจะปลูกหญ้าหวานไว้ให้น้องแล้วก็จะเอาน้ำใส่ไว้ให้น้องเราจะ อ่ากั้นห้องให้น้องด้วยอ่ามุ้งเขียว
ใช่เพราะมุ้งเขียวกันยุงได้
อ่า มุ้งเขียวกันยุงให้น้องนะคะ ก็อนาคตนะคะเดือนหน้านั่นแหละถึงจะได้ทำนะคะน้ำมนต์ต้องรอ นะคะรอ รอความพร้อมก่อนนะคะ รอความพร้อมก่อนถ้าถ้าทำตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะ เอฟ ซี
ใช่
ไม่พร้อมหลายอย่างนะคะ ทั้งอุปกรณ์ทั้งปัจจัยทั้งเวลานะคะเรายังไม่พร้อมหลายอย่างเลยเราจะทำเลยไม่ได้ เราต้องให้น้องอยู่กับถุงทองไปก่อน
เดี๋ยวเย็นเนี้ยสนุกแน่
<laughs> มีหวัง
ไม่รู้ละ
ออมเงิน
ถุงทองอ่ะถุงทองก็ไอ้ถุงทองแม่อะไรแต่ออมเงินนี่สิ
ออมเงินมันจะส่งเสียงทั้งคืนเลย
ใช่
เพราะว่าเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆมันส่งเสียงเห่าตลอดคืนเลยออมเงินอ่ะ
แล้วน้องนำโชคก็เปลี่ยนที่ก็อาจจะมีการร้อง
ร้องอีพ่อ อีพ่อ
แต่ฮะแต่ถ้าอยู่กับเขาตลอดเขาก็จะไม่ร้อง
<laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะก็กำลังตามน้องไปอยู่นะคะตอนนี้ แวะซื้ออุปกรณ์ที่ตลาดนิดหน่อยนะคะน้องก็นำหน้าไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะลุ้นนะคะโชคลาภนะคะจากน้องนำโชคนะคะ
อืม
ก็เจ็ดแปดแปดหกนะคะลุ้นนะคะแล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ
อืม
สองสองนะคะลุ้นได้เลยนะคะ ลุ้นเลขโชคลาภของน้องนำโชคนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยคนบ้านทุ่งชาแนลด้วยนะคะฝาก อ่ากดไลค์นะคะ ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอมีเหลือกินเหลือเจ็บประชาตลอดปีตลอดไปนะคะ อนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะทั่วโลกนะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่อ่า ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะน้องนำโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีสุขภาพดีแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บไปใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะโรคภัยอย่าเบียดเบียนนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะกราบสวัสดีค่ะ